ตอนนี้ทองคำต้องการสัญญาณที่เรียกความมั่นใจกลับมา ซึ่งเร็วที่สุดเนี่ยคือสัปดาห์นี้นะครับ ที่ถ้าราคาสามารถยืนเหนือ 5,000 เหรียญได้เนี่ยกราฟรายสัปดาห์จะปิดบวกปิดเขียว และมีโอกาสที่ราคาทองจะสามารถไปต่อได้นะครับ ถ้ามองกันสั้นๆนะครับ จุดวัดใจก็คือ วันพุธนี้แหละนะครับ ว่าปิดแล้วจะยืน 5,000 เหรียญได้ไหม หรือจะโดนตบในช่วงกลางคืนและหลุด 4,900 ไปนะครับ
5 ตัวแปรเขย่าราคาทอง สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่าน และขอต้อนรับผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามาติดตามข่าวสารทองคำประจำวัน วันนี้ผมจะพามาดูกันว่า 5 ตัวแปรสำคัญที่กำลังส่งแรงสั่นสะเทือนต่อทิศทางราคาทองคำในตลาดโลกและในประเทศมีอะไรบ้าง
ทะลุ 5,000 เหรียญแล้วนะครับสำหรับตัวราคาทองคำเช้านี้นะครับ แล้วก็ทองคำ 96.5 บ้านเราเนี่ยก็แตะขึ้นไปที่ 75,500 บาทนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ rebound หรือการขึ้นที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นการขึ้นสูงสุดที่ประมาณ 81,000 82,000 นะครับ ก่อนที่จะลงทะลุ 70,000 เห็น 68,000 69,000 นะครับก็ไม่รู้ว่าการ กระทำครั้งนี้เนี่ยเป็นการทุบเองเก็บเองของโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าแก ทำงาน ได้ขนาดนั้นได้ยังไงนะครับ เหมือนมีร่างแยกนะครับ คือทุกวันทุกวันนะครับ ก็จะมีข่าวของแกออกมามีอีเวนต์ต่างๆมากมายนะครับ ทั้งในการเมืองระหว่างประเทศสงครามนะครับ โอ้โหนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับว่าณจังหวะนี้เนี่ยเรียกได้ว่า rebound ของจริงเพื่อขึ้นต่อ หรือเป็น rebound จังหวะที่ทำให้ทุกคนเนี่ย ได้ปล่อยของออกมาบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน 5 ตัวแปรนี้นะครับผม ก็ปัจจัยแรกที่น่าสนใจเลยละกันนะครับ เพราะว่าณช่วงนี้เนี่ยข่าวสงครามระหว่างอิหร่านกับสหรัฐเนี่ย ก็ค่อนข้างซาลงไปนะครับ เพราะว่ากำลังอยู่ในโต๊ะเจรจาอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อล่าสุดนี้เองนะครับสหรัฐได้พึ่ง ยิงโดรนของทางอิหร่านตกนะครับ ก็อาจจะทำให้สถานการณ์มีความตึงเครียดมากขึ้นนะครับ อันจะสังเกตได้จากราคาน้ำมันดิบ นะครับ ที่มีการพุ่งขึ้นมานะครับ หลังจากที่มีการพักฐานไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่ามีความตึงเครียดด้านสงครามเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ แล้วก็สงครามหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นของที่ทองคำชอบอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ หลังจากที่ลงแรงกว่า 20% นะครับ ถือว่าขึ้นสุดลงสุดนะครับ 5,600 เหรียญลงมา 4,400 เหรียญนะครับหรือประมาณ 68,000 69,000 นะครับนั่นคือการลงที่แรงถึง 20% นะครับการที่ rebound ขึ้นมาแล้วมีข่าวสนับสนุนนะครับหลังจากที่เฮ้ยสงครามจะจบหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยเป็นข่าวที่อาจจะมีผลต่อตัวราคาทองคำที่ทำให้ราคากลับมายืนเหนือ 5,000 เหรียญได้นะครับประมาณนั้นนี่คือตัวแปรแรกที่น่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับ government shutdown นะครับหรือการ shutdown ที่เกิดขึ้นในช่วงวันเสาร์นะครับทำให้ร่างงบประมาณที่ควรจะเกิดเนี่ยมีการ delay กันเกิดขึ้นนะครับแต่การ shutdown ครั้งนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็น partially shutdown นะครับไม่ได้เป็นการ shutdown ระดับเป็นเดือนนะครับเหมือนปีที่แล้วหรือในยุคสมัยของทรัมป์ในเทอมแรกนะครับครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าในวันอังคารเนี่ยก็สามารถผ่านร่างสภาผ่านร่างงบประมาณมาได้นะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่กระทบตามมานั่นเองก็คือว่าตัวเลขการจ้างงานต่างๆนะครับ Job Opening หรือแม้แต่ Non Farm Payroll ในคืนวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับเหมือนจะมีการเลื่อนออกไปนะครับอีกแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยผมมองว่าตัว Non Farm Payroll เนี่ยอาจจะเป็นตัวตัดสินนะครับว่าตัวทองคำนั้นที่โดนตบมาหรือที่ rebound ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันจะยืนหรือไปต่อได้ขนาดไหนนะครับณตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าตัวปฏิทินตัวใหม่นั้นจะไปอยู่วันไหนนะครับเดี๋ยวผมขอไปตามอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่น่าจะมีการเลื่อนไปในสัปดาห์หน้าอย่างต่ำนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับก็ตัวนี้เนี่ยถือว่ามีผลอะไรล่ะก็ ไม่รู้สินะก็อาจจะเป็นมาอัปเดตข่าวเฉยๆแล้วกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยข่าวที่ตามตารางเนี่ยที่รุนแรงมากๆอย่าง Non-Farm เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับข่าวในตารางเนี่ยผมให้ความสำคัญอยู่3ข่าวนะครับ1เฟด2เงินเฟ้อ3 Non-Farm นะครับซึ่ง Non-Farm มันหายไปเนี่ยก็อาจจะไม่มีอะไรให้เล่นในสัปดาห์นี้สักเท่าไหร่นอกจากข่าวนอกตารางที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็คือข่าวสงครามข่าวดิวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่เราอาจจะเจอกัน นะครับในสัปดาห์นี้ ก็เดี๋ยวถัดมาเลยละกันนะครับตัวแปรที่3นะครับผม ก็นี้ก็เป็นที่ฮือฮานะครับเรียกว่า Project Vault นะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์ในการตุนนะครับแร่หายากทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว rare earth นะครับหรืออาจจะเป็น commodity ต่างๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ราคาทองคำก็อาจจะเป็นมีผลกับเขาด้วยนะครับหรือแม้แต่ตัว silver เองนะครับเพราะว่านะตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูธีมในตอนนี้นะครับในปีนี้เนี่ย เหมือนเขาจะบอกว่าเป็นแบบ Capital War นะครับ มีกูรูนะครับอย่างเรดาริโอเนี่ยออกมาว่ามันจะเป็นมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิด Capital Wall คือการที่เรามีการกักตุนทุนนะครับกักตุนทรัพยากรของเราเนี่ยให้แบบไม่ได้ปล่อยไปง่ายๆนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเรา free trade กันไง นะครับเราก็ปล่อยเราขายแร่ที่เราต้องการกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีความตึงเครียด ด้าน สงครามการค้าด้านการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็อยากจะถือพวกแร่สำคัญที่อาจจะมีผลต่อเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นตัว AI เทคโนโลยีJet Engine นะครับคือมีหลายอย่างมากที่ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นแร่หายากหรือแม้แต่ commodity ต่างๆนะครับก็หรือแม้แต่แร่เงินก็ตามนะครับที่จีนก็มีการกัก supply ไว้นะครับ นะฮะตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเล็งเห็นว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย เราอาจจะแบบเขาเรียกว่าไม่มีเสถียรภาพในด้านเศรษฐกิจอ่ะเพราะว่า คือก่อนหน้านี้เราเทรดเราซื้อขายกันแบบง่ายมากนึกออกไหมบริษัทในอเมริกาเนี่ยก็อาจจะต้องใช้แร่พวกนี้ในการผลิตสินค้าในประเทศเพื่อส่งออกเพื่อเกิดรายได้เพื่อมาจ่ายภาษีแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยโดน สงครามการค้าโดนกำแพงภาษีหรือแม้แต่โดนกักตุน การส่งออกกักตุน supply เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างแน่นอนนะครับซึ่งทรัมป์ก็มองเล็งเห็นตรงนี้นะครับก็เลยออกโปรเจกต์วาวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อสนับสนุนหรือการกักตุนแร่เพื่อให้มีความมีเสถียรภาพทางด้านตรงนี้นะครับ ซึ่งนี่เองเนี่ย ก็ทำให้เราเห็นว่าเทรนในอนาคตเนี่ย พวก สินค้าต่างๆเหล็กแร่ทองคำ copper เงินหรืออะไรที่มันอาจจะใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ย มันอาจจะมีแนวโน้มที่มีราคาสูงขึ้นจากการกักตุน นะครับ movement ที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับก็คือตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ต้นมกรานะครับที่จู่ๆทรัมป์เนี่ยอยากจะเอากรีนแลนด์นะครับซึ่งแน่นอนครับเขาต้องการทรัพยากรนึกออกไหมฮะ นั่นก็เลยเป็น movement ที่ทำให้เราน่าจะเห็นจิ๊กซอว์บางอย่างนะครับหลังจากนี้ว่าตลาดโลก หรือการเมืองโลกหรือระเบียบโลกมันก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับหลังจากนี้นะครับตัวทองคำก็น่าจะได้รับอานิสงส์แหละเพราะเราก็รู้กันดีนะครับว่าช่วงนี้เรามีการ แบบเรียกว่าทุกคนเนี่ยกักตุนทองอ่ะไม่ใช่กักตุนทองหรอกคือซื้อทองเรื่อยๆอ่ะ นะครับแล้วก็มีกระแสเรื่องแบบแล้วเราจะเชื่อใจโคเมกในอเมริกาได้ไหมนะครับซื้อขายที่นั่นนะครับแล้วถ้าไม่ถอนทองออกมา จะเป็นยังไงนะครับ ก็แบบเริ่มมีกระแสในการที่นำเข้า physical นำเข้าทองแท่งจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ทองกระดาษเนี่ย เกิดขึ้นทั่วโลก และปัญหาก็คือการผลิตนะครับตัวทองเนี่ยมันอาจจะไม่ทันต่อความต้องการก็เป็นได้นะครับและอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัวทองคำนั้นดีดขึ้นมาในช่วงตั้งแต่ ปีถึง2ปีที่แล้วนะครับที่มีกระแสในการที่แบงก์ชาติเข้าซื้อทองนะครับแล้วแบงก์ชาติเนี่ยหรือธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเขาซื้อทองแล้วเขาต้องเก็บจริงๆด้วยนะมันก็มีการนำเข้า physical อะไรบ้างหรือเอาไปฝากใน ตลาดลอนดอนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเนี่ยกระแสหลังจากที่เร็วๆหรือปลายปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีการอยากจะนำเข้าตรงนี้จริงๆคือเอามาเก็บไว้กับตัวเองเพื่อเสถียรภาพจริงๆเนาะเพราะมันก็เกิดความไม่มั่นใจว่าเราจะเชื่อใจคนที่เก็บทองที่แบบตรงนู้นได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็กล่าวถึงทุกคนด้วยแล้วกันนะครับยังไงเนี่ยการที่มีทองอยู่กับมือนะครับมันก็สบายใจที่สุดแหละก็พูดกันง่ายๆนะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะครับว่าระบบอินเทอร์เน็ตมันอาจจะ shutdown หรือเปล่าสมมติเกิดสงครามเงี้ยอะสมมตินะเกิดสงครามอย่างเงี้ยแล้วระบบอินเทอร์เน็ตอาจจะพังเงี้ยคุณอาจจะถอนทองไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับหรือมีระบบล่าช้าซึ่งทุกคนยังไงถ้าบริษัทในไทยเนี่ยนะครับคือเกือบทุกที่ที่เป็นบริษัทใหญ่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วแต่ก็อาจจะเกิดการล่าช้าได้ในไม่ว่าจะเป็นระบบธนาคารหรือระบบอะไรถ้ามันเกิดปัญหาจริงๆอ่ะนึกออกใช่ไหมครับสมมติปุ้มนิวเคลียร์ปั๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่เซิร์ฟเวอร์ทุกอย่างจะล่มไปทั้งโลกได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรามีเก็บ ของจริงอยู่บ้างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ สำคัญแล้วก็เป็นความปลอดภัยของเราเช่นกันนะครับใครที่เป็นการสายเก็บทองยาวๆนะครับแล้วถ้าบ้านปลอดภัยมีเซฟมีอะไรที่ไม่ต้องซีเรียสมากเนี่ยก็แนะนำว่าก็ควรจะเก็บ เป็นทองแท่งหรือเก็บมาบ้านบ้างนะครับซึ่งทาง InterGold หรือทางแอป Go to Go เราเนี่ยก็สามารถถอนทองได้ตลอดเวลานะครับถ้าคุณอยากจะเก็บทองไว้ที่บ้านก็สามารถมาถอนได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่มีปัญหานะครับผม ประมาณนั้นก็คือกระแสเรื่องของการ เก็บ physical นะครับเก็บแร่หายากกักตุนแร่หายากเนี่ยมันก็คงจะเกิดขึ้น ในทั้งปีนี้แหละนะครับก็อาจจะเป็นข่าวบวกกับ ตัว ทองคำตัว commodity ในภาพยาวนะครับประมาณนั้น โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูปัจจัยที่4กันเลยนะครับ ก็ มาพูดถึงการเมืองระหว่างประเทศกันบ้างนะครับก็นะตอนนี้เนี่ย ที่ผมบอกว่าทำไมทรัมป์เนี่ยโอ้โหเหมือนมีร่างแยกนะครับเพราะผมเห็นแกเนี่ย มีอีเวนท์ทุกวันมีการดิวเจรจาทุกวันนะครับในต้นสัปดาห์นี้เนี่ยเพิ่งดิวกับทางอินเดียไปได้นะครับหลังจากที่ขู่ขึ้นภาษีไป 50% นะครับตอนนี้น่าจะไปดิวอะไรกันได้สักอย่างนะครับเหลือ 18% นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับตัวโคลัมเบียเองเนี่ยที่ตัวสหรัฐเนี่ยได้ยื่นบอกว่าเฮ้ยโคลัมเบียเนี่ยคุณส่งออกขายยาเนี่ยนะครับคุณขายยามาประเทศเราประเทศเราเสียหายนะคุณต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโคลัมเบียก็ได้มีการมอบ list รายชื่อนะครับสำหรับผู้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นค้ายาในประเทศเขาหรือแบบพวก drug dealer ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นการแบบมอบนะครับมอบ <laughs> เหมือนอาจจะแบบมอบชื่อแล้วว่าไงอะ ให้สหรัฐจัดการหรือเปล่านะครับเพราะเอาจริงแล้ว ก็สหรัฐ <laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยก็โชว์ศักยภาพทางการทหารได้อย่างเต็มที่นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยก็มีแบบจู่ๆอิหร่านก็โดน เครื่องบินหลบเรดาร์หรือพวกที่เรียกว่า stealth อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถล่มนะครับจุดยุทธศาสตร์ไปนะครับแล้วก็ ที่ฮือฮาที่สุดในต้นปีนี้ก็คือ นายกเวเนนะครับ โดนหิ้วปีกนะฮะ <laughs> โดนหิ้วปีกไปเลยนะครับแบบโอ้โห ผู้นำในประเทศที่มีการป้องกันสูงนะครับเพราะผู้นำเขาก็ค่อนข้างเทาๆนิดนึงนะผู้นำเวเนนะครับมีการขายยามีการอะไรสนับสนุนอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีการป้องกันระดับหนึ่งแหละ แต่ก็โดนหน่วยน่าจะ Delta Force นะครับหน่วยแบบหน่วยรบพิเศษของสหรัฐเลยเนี่ยนะครับ หิ้วปีก ขึ้นไปในเครื่องบินแล้วก็กลับประเทศได้คุณคิดดูเอานะฮะ ตึงแค่ไหนนะครับสำหรับสหรัฐนะครับก็ตอนนี้นะครับ ผมว่าทั่วโลกก็คงอกสั่นขวัญแขวนนะครับว่าเอ๊ะสหรัฐเนี่ยถ้าเขาจู่ๆเขามาต้องการอะไรเนี่ย แบบเราต้องอาจจะต้องแบบเหมือนอารมณ์แบบ นักเลงอะครับอ่ะผมพูดง่ายๆนะครับอเมริกาตอนนี้มันคือนักเลงแล้วอะ คุณไม่ยอมคุณอาจจะโดนอะไรสักอย่างไม่โดนกำแพงภาษีคุณก็โดนหิ้วปีกได้คุณนึกเอาแล้วกัน นะครับ <laughs> และนี่แหละคืออเมริกาในยุคสมัยของทรัมป์นะครับก็คืออำนาจเนี่ยเต็มที่นะครับแน่นอนก็คนสหรัฐเองเนี่ย โดยเฉพาะนะครับฝั่งเดโมแครตหรือแม้แต่ตัวฝั่งที่สนับสนุนทรัมป์เองเนี่ย ก็เริ่มมีความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันเหมือนแบบสหรัฐที่เราเคยรู้จักเนี่ยนะครับสหรัฐที่เราเคยภาคภูมิใจเนี่ยตอนนี้กลับกลายเป็นนักเลงไปแล้วกลับกลายเป็นโจรไปซะแล้วนะครับไม่ว่าจะไปปล้นกรีนแลนด์ปล้นพื้นที่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เกิดกระแสการเมืองภายในที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ไปติดตามตรงนี้มากนะครับแต่ก็รู้อยู่ว่า ค่อนข้างรุนแรง ค่อนข้างมีการประท้วงกันแบบรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ มันก็คงสั่นคลอนอำนาจของทรัมป์แหละซึ่งมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญนะครับเพราะว่า ถ้าตราบใดที่ทรัมป์ยังอยู่เนี่ย ตัวทองคำไม่น่ามีปัญหานะครับอาจจะโดนทุบบ้างอะไรบ้างเป็นเกมการเงินนะครับแต่ถ้าทรัมป์ยังอยู่เนี่ยทองคำมันยังสามารถไปต่อได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับอำนาจของทรัมป์โดนประชาชนโค่นล้มหรือโดนศาลตัดสินอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จะมองว่าเป็นจังหวะหนึ่งที่คนถือทองระยะยาวเนี่ยต้องมีการดีดขายมาบ้างนะครับ ประมาณนั้นนะครับในระยะประมาณแบบ 3-4 ปีเนี้ยนะครับ ก็ต้องรอดูกันไปว่ายังไงนะครับซึ่งตัวปัจจัยที่ 4 ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของตัวทรัมป์เองนั่นแหละอำนาจในการใช้การเมืองระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งมันมีความเข้มข้นมากเลยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า จะลงเอยยังไงนะครับแต่ผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าตัวทรัมป์เนี่ย น่าจะไปได้ต่อนะครับเพราะว่าทีมของแกหรืออะไรเนี่ยเราหลังจากที่เราเห็นผลงานแกนะมาเนี่ย ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าอำนาจแกเต็มระดับหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ทองไม่น่ามีปัญหานะ โอเคต่อมานะครับปัจจัยที่5นะครับปัจจัยสำคัญและนะเป็นเรื่องของ มุมมองของตัวผมเองแล้วกันนะครับ ที่เกี่ยวกับตัวราคาทองคำณจังหวะนี้นะครับว่าการ rebound ขึ้นมายืนเหนือ 5,000 เหรียญเนี่ย มันโอเคไหมมันจบรอบขาลงมันจบรอบการพักฐานหรือยังนะฮะ โดยส่วนตัวนะครับ ก็ยังมองว่าณจังหวะนี้เนี่ยเรายังไว้ใจตัวราคาทองคำไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะกลับมายืน 5,000 เหรียญได้นะครับ จะพูดว่ายืนก็ไม่ได้ด้วยสิเพราะว่า อย่างน้อยการยืนเนี่ย ต้องระดับรายวันขึ้นไปนะครับ เช่นวันนี้วันพุธทั้งวันเนี่ยตอนตี 5นะครับ หรือเขาเรียกว่าวันปิดกราฟรายวันนะครับก็ควรจะเห็นเหนือ 5,000 เหรียญขึ้นไปนะครับถ้าเป็นเช่นนั้นได้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเราได้เห็นการที่ลงสุดเลยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้ววันจันทร์เนี่ยแถมลงมาเนี่ยไปลงถึง 4,400 นะครับมันทำให้ตัวกราฟทางด้านเทคนิคในรายสัปดาห์เนี่ยนะครับ ปิดเป็นสัญญาณกลับตัวทางฝั่งขาลงนะครับดังนั้นนะครับในทางเทคนิคเนี่ยถ้าราคาเนี่ย จะกลับขึ้นไป rebound ต่อเนี่ยสัปดาห์นี้ต้องปิดอย่างน้อยขึ้นเหนือสัก 4,900 ถึง 5,000 เหรียญเพื่อทำให้สัญญาณกลับตัวในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมัน nullify ก็คือแบบมันสลายไปอะสัญญาณกลับตัวมาปรากฏว่าสัปดาห์นี้ดีกลับเนี่ย ก็คือคนก็อ้าวเฮ้ยลงไม่ลงลงไม่จริงนี่หว่านะครับมันก็เกิด การที่อาจจะ rebound ขึ้นไปหลุดดอยได้หรือไปต่อ 5,500 5,600 ได้นะครับเพราะว่าก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับการลงในรอบนี้มันเป็นการลงที่แรงมากมันทำให้ ความมั่นใจในตัวตลาดทองคำเนี่ยก็ต้องหายไประดับหนึ่งจากการที่มีคนโดนล้างพอร์ตกันทั้งโลกนะครับเยอะมาก นะครับดังนั้นตอนนี้ทองคำต้องการสัญญาณที่เรียกความมั่นใจกลับมา ซึ่งเร็วที่สุดเนี่ยคือสัปดาห์นี้นะครับที่ถ้าราคาสามารถยืนเหนือ 5,000 เหรียญได้เนี่ยกราฟรายสัปดาห์จะปิดบวกปิดเขียว และมีโอกาสที่ราคาทองจะสามารถไปต่อได้นะครับ ถ้ามองกันสั้นๆนะครับจุดวัดใจก็คือ วันพุธนี้แหละนะครับว่าปิดแล้วจะยืน 5,000 เหรียญได้ไหม หรือจะโดนตบในช่วงกลางคืนและหลุด 4,900 ไปนะครับอันนี้ต้องติดตามนะครับถ้ายืน 5,000 เหรียญได้เนี่ยพฤหัสศุกร์นี้ลุ้น rebound ไปต่อหรืออย่างน้อยนะครับถ้าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ยืน 5,000 เหรียญได้ ก็ชิวเลยนะครับก็ณจังหวะนี้เนี่ยผมก็ยัง มองว่านะครับ ทองคำไม่น่าจะรีบขึ้นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราเจอ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเจอการที่ตลาดเนี่ยโลภขั้นสุดเลย นะครับบวกขึ้นไป 82,000 5,600 เหรียญในระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยขึ้นไป1,000 กว่าเหรียญเนี่ย 1,300 เหรียญเลยนะถือว่าเยอะมาก แล้วในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเจอการกลัวสุดนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยไม่ได้คิดว่าตลาดเนี่ยจะปรับตัวปรับใจได้ทันขนาดนั้นว่าเอ้ยสัญญาณกลับมาแล้วนะครับเตรียมขึ้นต่อเนี่ยโอ้โห เงินออกมาจากไหนกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งล้างไปทั้งกระดานเลยนะ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการลง เมื่อวันศุกร์กับวันจันทร์เนี่ยคือโหล้างพอร์ตไปเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยเงินที่มันจะอัดเข้ามาเนี่ย ก็เลยมองว่าเป็นจำนวนที่อาจจะไม่ได้เยอะ คืออาจจะต้องใช้เวลาในการที่ ตัวทองเนี่ยจะสร้างฐานใหม่สร้าง volume ใหม่สร้างการเก็บของใหม่แล้วขึ้นต่อไปอย่างสวยงามได้ในต่อไปนะครับซึ่งผมเลยมองว่า phase ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะเจอการ sideway มากกว่าการออกข้างการยืนฐานซึ่งมันอาจจะย้ำอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับเพราะว่า โอ้โหช่วงนี้ตัวทองคำมันก็ผันผวนเหลือเกินนะครับอาจจะกว้างถึงระดับแบบอ่ะ 4,600 ถึง 5,200 อะไรเงี้ยแล้วยาวๆไปเรื่อยๆนะครับ 4,600 เหรียญถึง 5,200 หรืออาจจะตั้งแต่ 70,000 ถึง 74,000 ไปอย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นแรงๆไป 82,000 หลุดดอยอีกครั้งเพราะผมก็มองอีกว่านะครับ โอ้โห ตลาดอุตส่าห์ทุบมาขนาดนี้นะครับ คุณเพิ่งดอยได้ไม่กี่วันเนี่ย ตลาดจะใจดีขนาดที่ว่า คุณดอย 2-3 วันแล้ว rebound กลับขึ้นมาคุณหลุดดอยเงี้ยโหมันจะโหดมากเลยแล้วผมพูดนำกันตามตรงนะครับ ถ้าตัวราคาทองในรอบนี้เนี่ย สามารถดีดกลับขึ้นมาทำให้ทุกคนหลุดดอยได้นะครับ เฟสต่อไปเนี่ยเราจะเจอความหวือหวาหรือความรุนแรงมากกว่านี้อีกในการขึ้นหรือในการที่ราคาขึ้นลงแบบผันผวนมากๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะขนาดทุบมาขนาดเนี้ยทุบมา 20% เนี่ยราคายังสามารถกลับ rebound ขึ้นไปได้ในสัปดาห์เดียวหรือในเร็วๆมากๆเนี่ย นั่นหมายความว่าความเชื่อมั่นในทองแบบมันจะกลับมาสูงมากๆเลยทุกคนจะเข้าไปซื้อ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  แล้วผมไม่ชอบการที่ราคามันขึ้น แบบสภาพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ขึ้นแรงเกินไปนะครับเพราะการขึ้นแรงเนี่ยมันทำให้ โครงสร้างการขึ้นไม่แข็งแรงราคาเปราะบางแนวรับอยู่ไกลจากราคาปัจจุบันมากเกินไปเวลาที่โดนตบโดนทุบเนี่ยคุณก็จะเห็นสภาพเหมือนวันศุกร์วันจันทร์นั่นคือสภาพของการที่ราคาขึ้นแรงเกินไปเวลาโดนตบเนี่ยแนวรับมันไกลมากราคาเลยลงแบบทีละ500ทีละพันทีละ500ทีนึง300-400มันง่ายมากเลย นั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องการนะครับอยากได้ค่อยๆขึ้นนะครับเหมือนในช่วงของเดือนตุลาปีที่แล้วที่โดนตบมาทีเนี่ยกว่าจะสร้างฐานได้นะพอสมควรแต่พอขึ้นทีนี้ก็เนี่ยอย่างที่เราเห็น 5,600 เหรียญ 8,000 82,000 นั่นเกิดจากการที่ราคาเนี่ยได้สร้างฐานมาอย่างค่อนข้างดีนะครับ ก็อยากให้เจอฐานแบบนี้เรื่อยๆนะครับเพราะมันจะเป็นโซนของ แนวรับแนวต้านโซนของวอลุ่มที่เรามั่นใจได้ว่าถ้าราคาลงตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยไม่น่ามีปัญหาอยากเช่น ช่วง 4,300 จนถึง 4,600 เหรียญเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแนวรับที่ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าผมจะว่ายังไงก็ได้ผมก็ยังเชียร์ให้ซื้อบริเวณตรงนี้อยู่ดี คือถ้ามีโอกาสก็คือค่อยๆ DCA ค่อยๆเก็บแถวนี้ไปเรื่อยๆถ้าราคามันไม่รีบขึ้นจนเกินไปนะครับประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้ในเชิงเทคนิคก็มองว่า สัปดาห์นี้ ลุ้นวันพุธถ้ายืน 5,000 เหรียญได้พฤหัสศุกร์ นะครับโดยเฉพาะวันศุกร์ตอนตี 5จะปิดเหนือ 5,000 เหรียญได้นะครับมีโอกาส rebound ได้เร็วมากซึ่งผมไม่ค่อยต้องการแบบนั้นผมอย่างน้อยอยากค่อยให้พักสักเดือนนึง ย่ำอยู่อย่างเงี้ย 4,600 4,800 สักเดือนนึงอย่างเงี้ยครับ ก็จะดีกว่า <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับหรือค่อยไปปิดตอนไปปิดปลายเดือนสัก 5,000 เหรียญเนี่ยให้ราคาอยู่แถวนี้นะครับน่าจะดีกว่าน่าจะ healthy กว่าแต่ว่านั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าราคาทองกลับมา rebound รุนแรงได้ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยละกันนะครับที่ได้ช้อนมาที่ได้หลุดดอยนะครับก็มานี้ละกันนะครับอันนี้ก็มาสรุปข่าวช่วงเช้านะครับ5ตัวแปร ที่ส่งผลต่อตัวราคาทองคำในเช้านี้นะครับสำหรับวันนี้ตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ